ไม่ใช่แค่เธอที่ต้องเผชิญ
สวัสดีครับ เอาเท้า Suzuki Swift ครับ มาติดปี 2020 มาติดแก๊สทางเลือกที่ 2 ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่าย ในการเดินทาง เพราะว่าเดินทางไกลกรุงเทพเชียงใหม่ตลอดเลย มันก็เลยต้องเลือกทางเลือกที่ 2 ให้มีค่าใช้จ่ายเบาลง แล้วมงคลสวิตก็โอเค เป็นทางเลือกที่ search แล้วหาง่ายบริการดี ครับ มาครั้งแรก โอเคนะ โอเคเด็กๆที่ทำงานด้วยเพราะคุยกันอยู่ ไปดูเด็กทำงานก็ได้ไม่เป็นไร มีอะไรก็ถาม สงสัยแล้วเราถามได้หมด ไม่ต้องมานั่งนึกเอง ไม่ต้องมานั่งนึกเองเสียเวลา ครับสงสัยก็ถามอันนี้ติดกับโครงการ PT ได้ลด 10,000 พร้อมเติมแก๊สลด 1 บาท ต่อลิตร โอเคครับ เป็นทางเลือกที่ดี เชิญชวนมาติดกันนะครับ เป็นทางเลือกที่ 2มงคลสวิตนะครับ ไม่มีบริการแค่ติดแก๊สนะครับ มีตรวจสภาพ มีรับทำประกันชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 แล้วก็ดูแลรถให้ ครับผม
แม้จะต้องเจ็บแล้วก็เสียใจ ก็แค่มีน้ำตาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดินไปให้ไกล ไปให้ถึงฝั่ง มันคงมีสัก